สวัสดีครับพบกับผมบ่าวหนุ่มคนโก้สุริโยบันปา มีแต่โกไปนาเงินสีใส่กระบอมีพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมารีวิววาว เวียดนามขนาด 150 เซนติเมตรนะครับผมตามคำขอพี่น้องนะครับเพิ่นว่ารีวิวสัดส่วนให้เบิ่งแน่นะครับ ว่าวตัวนี้ก็เป็น ว่าวเวียดนามนะครับ ขนาด 150 เซนติเมตร เอามาเบิ่งสัดส่วนกันนะครับ สัดส่วนแล้วก็ วิธีการเหลาปีกกา เฮาเหลาแบบ เราเลี้ยวจาก center เลยนะครับผมบ่ต้องดันกลางไหลนะครับ เราเลี้ยวจาก center มาเลยนะครับ สักครู่ด้วยครับพี่น้อง ครับผมนะครับ ไม้ปีกนี่150 เซนนะครับผมเอาเบิ้งไม้อกนะครับ สักครู่ด้วยครับดึงตลับเมตรก่อน ไม้อก ทายคนเดียวได้พี่น้องทายคนเดียวครับผมขออภัยหลายๆไม้อกเมตร 10นะครับ ไม้อกเมตร 10พี่น้อง กลางปีกครับผม กลางปีก44เซนนะครับ44 45พี่น้องนะครับ เว้นระยะตรงนี้ก็10เซนนะครับ10เซนหัว8ถึง10เซนนะครับ ประมาณ8เซนก็ได้พี่น้องนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ไม่หางนี่ครับผม ใส่ครึ่งหนึ่งของปีกนะครับผมแล้วก็เพิ่มไปอีก5เส้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็ ครึ่งหนึ่งของปีกกับ75นะครับเพิ่มไปอีก5เส้นก็เป็น80นะครับ80นะครับ จุดมัดตรงนี้นะครับผม ความยาวตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผม42นะครับ ประมาณนี้นะครับผม กระเชือกตรงนี้ครับผมก็ดึงเอา ดึงเอาตามความเหมาะสมสวยงามเลยครับผม นะครับ เหลือตรงไหนอีกวะครับพี่น้องนี่นะครับผมปีกนะครับ ปีกว่าวเวียดนามนะครับเราจาก center ตรงนี้นะครับเรา เลี้ยวไปเลยนะครับผมบ่ต้องดันกลางคือ แบบจุฬานะครับจุฬาก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ จุฬาก็อีกทรงหนึ่ง ว่าวเวียดนามเขาก็เราอีก ทรงหนึ่งนะครับ วิธีการเราไม่อกกะ ถ้าอยากใส่สนุหน่อยๆก็ เราข้างบนใหญ่ๆนะครับผม เลี้ยวมาหาท้ายนะครับผมส่วนท้ายตรงนี้ก็ ประมาณ7เส้น8เส้นนะครับ เอาตามความเหมาะสมสวยงามพี่น้องนะครับ ผมคาดเคลื่อนได้นะครับ สัดส่วนวาล์วบ่ตายตัวพี่น้องนะครับ ผม เอาตามความเหมาะสมสวยงามเลยนะครับ ผมแต่ว่าสำหรับสัดส่วนวาล์วตัวนี้กะ มีเพียงเท่านี้ครับพี่น้องนะครับ กะเวลาสั่งสมดุลวาล์วเวียดนามให้พี่น้องมัดปีกจุดนี้นะครับ ผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมัดเข้ามัดหยังให้เรียบร้อยแล้วค่อยสั่งสมดุลนะครับ บางเทีนะครับ วาล์วที่ยังบ่ทันได้นะมัดปีกนะครับ ยังบ่ทันมัดปีก เวลาเราสั่งสมดุลนี่หัวมันที่เฉิดขึ้นสูงครับ แต่ว่าพอมัดปีกแล้ว หัวมันที่เฉิดลงต่ำมันจะกลายเป็นวาล์วหนักหัวนะครับให้เรามัดอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วซะก่อนค่อย สั่งสมดุลก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังให้เอื้อแข้งใจให้แน่ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มคนโก้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ